Again, ladies and gentlemen, from the blue corner here with a fight record
ได้เวลาของ เด็ดมวยเดือดครับ วันนี้ไปดู ศึกแห่งศักดิ์ศรีกันเลยครับ
thirty-two fights, twenty wins, thirty-six years of age, standing one hundred seventy-five
รับรอง ว่าอัดกันทุกหมัดซัดกันทุกแข้งแทงกันทุกเข่าครับ
centimeters tall, representing England, please give it up
คู่แรกครับ แปดสิบ กิโลกรัมมวยยักษ์
for Colin Wilby.
นักชกจากอังกฤษครับโคลินวิลบี้ วัย สามสิบหก แล้วครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร
และสำหรับนักชกจากมุมแดงครับ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซนติเมตร ชกมาแล้วถึง หนึ่งร้อยสอง ไฟต์ชนะ เจ็ดสิบสาม จาก ภูเก็ตประเทศไทย ขอเสียงปรบมือให้ซีดาเจพาวเวอร์รูฟภูเก็ต
อ่ะนี่คือโฉมหน้าของซีดานเจพาวเวอร์ลูปภูเก็ตนะครับเทียบสัดส่วนกันนิดนึงครับยี่สิบเจ็ดกับสามสิบหกครับโอ้โหน้องๆยักษ์เลยครับแปดสิบกิโลกรัมวิทยฤทธิ์แสงอรุณครับบนเวทีสับมือเรียบร้อยครับ
นี่ไม่ใช่ชายงามมาต่อยมวยนะครับนักมวยนะครับโอ้โหกล้ามใหญ่จริงๆครับโคลินวิลบี้ ซีด้าต้องระวังครับ
อ่ะหนักเลยครับ
กำปั้นขวานี่เกรงไว้แน่นเลยครับ
ซ้ายล้วนๆนะครับทางด้านของซีด้า
โคลินวิลบี้
หรือว่าเพชรวันลบเก่าครับชื่อเดิมครับ
เตะซ้ายต่อยซ้ายอยู่แล้วนะครับทางด้านของซีดาน
เสียวเหลือเกินครับโรแบบนี้
อืมสับพับในครับขึ้นซ้ายอีกทีหนึ่งครับ
แม่แล้วขยับมาหน้าผู้บรรยายมาหน้าประธานเทคนิคอาจารย์ปิยะเหล็งสุดใจอีกแล้วโอ้ยฟันศอก
เดิน เข้าชนเลยครับโอ
โอ้
ดังโป๊กเลย
้ยจะไหวหรือ
โหยังไงครับ
ครับไปหรือเปล่าครับ
เปล่าเจอศอกครับ
แตกเลยหรือเปล่าครับโอ้โหฟันดังโป๊ก
หันข้างให้เลยครับ โอ้ไปเดินอย่างนี้นี่อันตรายครับ
โอ้ โห
นับเลยครับ
ยังนิ่งอยู่นะครับ
หันข้างแบบนี้ก็ต้องนับเป็นการ save นักกีฬานะครับ
โคลินโดนแล้วเอาละครับจากอังกฤษด้วย
นับนี่หยุดให้ได้ร่างกายสติได้ฟื้นขึ้นมาครับแต่ว่าดูแล้ว
ดับเบิลยู บี ซีนะเอ่อดับเบิลยูบีซีเพชรละไมมวยไทยยิมครับเอาครับ
แม่จะเป็นหนังสั้นหรือเปล่าครับนี่ครับซีด้านี่เดินเบียดแล้วนะครับ
โอ้โหสับศอกเข้าไปครับศอกซ้ายแค่กระเด็นครับแต่ว่าใจยังสู้
แก้เกมด้วยการตั้งศอกครับโอ้ยหมว
โอ้
โอ้โห
กหล่นเลยครับ
ยบวกกันอีกทีหนึ่งครับ
เรียบร้อยครับ อีกนับหนึ่งแล้วครับไหวหรือเปล่า
แม่ เอียงกระเทเล่กิ้งโคโลไปแล้วครับ
หัวทิ่มเลยครับ ยังเมาแป๊ดอยู่เลยนะครับ
หมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบยังเป๋ๆงงๆอยู่ครับ
ไหวหรือเปล่าครับ วิทริศนับถึงเจ็ด
สายหน้าเลยครับโอ้อาการ
ไม่
โอ้
ไม่ไหวครับ
ไหวครับเรียบร้อยครับโอ้โห
โหเรียบร้อยครับ จบเลยครับ
นี่ครับอย่างที่เรียนไว้ครับ
ปิดเกมเร็วครับวันนี้ซีด้าเจพาวเวอร์รูฟภูเก็ต
ตัวใหญ่ๆน้ำหนักเยอะๆอาวุธแรงๆแบบนี้ครับ
โอ้ยังว่าแหละครับน้ำหนัก
แม่กลับมาแจ้งเกิดเลยครับทางด้านของซีด้าเจพาวเวอร์ลุกภูเก็ตครับ
แปดสิบกิโลกรัมโดนยังไงมันก็ต้องมึนต้องงงแหละครับ
แม่แล้วเดินเข้ามานี่สายบวกอยู่แล้วนะครับ
ลูกศิษย์ของนักโชคภูเก็ตครับโอ้โห
ของชอบเลยครับแพทย์สนามงานหนักหน่อยครับ นี่ครับเข้าไปขอโทษแล้วนะครับยกมือไหว้ครับ เป็นการให้เกียรติกันครับโอ้โหฟันกันไปนี่โดนท่อนแขนนะครับแต่ว่าเข้าขมับครับ ศูนย์รวมประสาทดูนะครับปังเข้าไปโอ้โหยังเอาไม้ฟาดเข้าไปนะครับสองแรงบวก ก่อนหน้านั้นก็โดนไปหนึ่งนับโอ้โหมุมนี้เต็มเต็มเลยครับ
And ladies and gentlemen, we have our winner here in fight number one by way of T K O in round number one from the red corner.
และเป็นซีด้าเจพาวเวอร์ลูฟภูเก็ตครับใช้เวลาไม่เปลืองครับน็อกโคลินวิลบี้จากอังกฤษไปได้ในยกแรก